บผม หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทักทายพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆครับ PPS Promotion เฮียตะวันด้วยนะครับที่ได้ผ้านะครับคาราวานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมาฝากผลงานกับพี่น้องอีกเทือนหนึ่งยกข่างป้าสวนกล้วยมือนี่ครับ
มารอบนี้พิเศษจังหนึ่ง
ฮะ
มองใด
เอาพิเศษดอกต้นทูบฤาษีให้ได้ปิวเข้าปากผู้ข่อยว่าสันเบิดมือมือนี่
อ้าววันนี้อีหลาแนะนำตัวกับพี่น้องจังหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ฮ้อนฮ้อน ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหาความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ไหหลานะคะ ขอบคุณของฝากของต้อนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมาลัย ค่ะ
มาได้นำใจจากพี่จากน้องสุขุสุคนครับพี่น้องทั้งสตรีมไลฟ์สดที่รับชมทั่วประเทศพร้อมด้วยพี่น้องเด
ขอ้เสียงพี่น้องนะกระบังนะลูก
อ
คะ
ขอเสียงพี่น้องลาดกระบัง
ขอเสียงพี่น้องลาดกระบังนะจ๊ะ
ปาดแม่
พ่อจ๊ะ
ยังลูก
ลูกต้องขอขอบคุณตุ๊กตาจากลานป่าโปงนะคะ
เอา ไปยังก็ได้ไปขอบคุณเพิ่น
แม่แม่เอามาให้
ดีอ่ะพี่น้องครับวันนี้ขออนุญาตออกตัวจักหน่อยพี่น้อง
ย่างไก่เพิ่นอยากได้
ออก
กสิถามว่าเป็นหยังจังว่ารับโทรศัพท์มาถ่ายรูปมันเคยมีเหตุการณ์จับโทรศัพท์ไอโฟนเฮียบึ้มลงค่ะพี่น้องค่ะมือหลานน้อยๆน่ะนะจับ
เออ
โทรศัพท์แตก
โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆแบบนี้มันหลุดมือนะคะ โทรศัพท์ก็เลยแตกก็เลยเซฟนะคะ
สา
ว่าจะได้พี่
ไม่ยังอยู่หนามึงนั่น
โอ้ยบ่อึดจะยังเป็นยังเต็มแน่ขออยู่เดี๋ยวนี้
ป้าสากลัวแม่น้ำตกตาดโตน
ไม่ยังเกาะ
น้ำตกตาดโตน
มันเป็นน้ำตกตาโตนี่
มันย่อยคักย่อยแน่โพด
มันร้อนมันเอ้า
มาห่อนคักห่อนแน่แท้ป้าด
แต่ถือ
สาเบาหวานเมื่อคืนบอก
ขอยานยุคอย <laughs> ขอยานขอยเป็นแนวนั้นยุคอยว่า
<laughs> คือเป็นคักเป็นแน่แท้พี่น้องเพิ่นอยู่หน้าเวทีเพิ่นคือพ่ออยู่สดิ
เอาเฮาเต้นเฮาพ่อไฟพ่อแสง
ตี อะไรครับ ยังก่อ
อันไหนครับ
โปรโมท
โอ้โปรโมทหมอลำ
โอ้พี่น้องกำลังหมดเอาติปไป บ่ต้องห่วงขันเรื่องเอาเงินข่อยยางไว้ปัญญัง ขอบคุณหลายๆครับผมให้ไผนี่ ตีได้อยู่ขันโอเคครับ คุณสร้างมาแค่นี้ไม่ธรรมดาแล้วขอบคุณครับ โอ้ย4 ปี 5 ปีนี่13 ล้านยี่หลียังวะ
อุ้ย คุณย่า
จะไปบอกเพื่อน
หนูอยากจะบอก
ว่า
คุณย่าอายุ 73 ปี
ไม่จะจำที่อะไรหัวจะ37ลูกบน73 อย่าอ่านกลับกันสิลูกอย่าวันพรุ่งนี้ไม่เงินไปเซเว่นอีกนะ
โอ้ย โอ้ย
ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับทุกแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องแรงสนับสนุนนะครับผิดพลาดประการใดคำขึ้นนี่การแสดงครับกริยาว่าจากคำบอกได้บ่ถืออกถือใจพี่น้องครับ10 นิ้วของผมผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหกนพงศกรบอสนุนะครับพร้อมกับศิลปินพระเอกนางเอกทุกๆชีวิตขอกราบลงแถบตักขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆทุกการแสดงเพียงแค่เห็นรอยยิ้มอยากเห็นความสุขของพี่ของน้องแค่นั้นเองครับวันนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานำพาพี่น้องพบกับนางเอกสาวประจำที่งานเสียงวิหกครับในนามของนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหกครับ
ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา หนูแพ้วธิดาลูกสาวชาวนาอำเภอท่าเฮวัน หมอลำน้องใหม่ ขอแรงใจสร้างสรรค์ผลงานช่วยเชียร์แผ่วไปนานๆจนถึงปลายฝัน วันนั้นที่ รอ